บ่ได้ขายซ้ำไปแบ่งว่าน้องอู้
เอาไปหยัง
เอาไปมื้ออื่นเช้าพุ่นแม่โอม แม่บ่โอมบ่วะ
ต้องลวก ต้องลวกแม่นบ่แม่น
เออ เอิ้นพืชเอิ้นเถอะ มันต้องลวกไปนะ
มันบ่แซ่บคือเก่าเด้ ไอ้วัด เก็บไว้อยู่นี่ นี่ ฉันอันนี้ นี่มันได้อยู่นี่ นี่หมูสิ
เออ นะ ไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
แม่น
เรียกไว้ให้เด้อ สองสามตัวก็เอาดอก
นี่ เอาไปที่ละไว้ก่อนสาม
โอ้ <laughs> ก็เว้าบาป
โอ้ อันฮู้ว่าอยากได้ปานนี้ข่อยสอนมาแล้ว
สอนอีหยัง
นี่บ่เอามาซื้อ
อันข่อยบ่ทันได้เอาจริงนี่ ข่อยไปกวนขี้โปมซื้อ
โอ้ แล้วถ้าเอาจริง โอ้ มันก็เอาจริงนี่
มันเกินขนาดไหม
คันเอาจริงนี่สิเฮ็ดจั่งใดบุ มันสิมีหม่องไว้
สมควรเดียวกินแล้วโดนเลย เอาดิ
เอาเด่นซะก่อนซะ
สมควรเดียวกินแล้วโดนแล้ว
แมงอันนี้เขาไปใส่เบิดวะ
แมงหยังมันบ่มีเด้
แมงดาก็มีอยู่ดิ ไอ้วัด
อยู่ในนั่นล่ะ อยู่ในกะละมังหั่นล่ะ
อยู่ในตู้ข่อยหมกไว้ วางมื้อคืนข่อยได้มา
อ๋อ มื้อคืนมาลาไปไต่บ่
แม่น อยู่หม่องข่อยไปเอาปลาก่อนนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็มีปูเขาเรียกพร้อม
ฮวก
เอาไป